ขออนุโมทนาสาธุบุญกับน้องอุนะ มานั่งสมาธิกับครูดาเนาะ Pi Node Docker คือพวกที่ขุดเหรียญด้วย node อะจ๊ะ คือคือ node เนี่ยมันจะเป็นสักขีพยานให้เราได้เห็นที่มาและที่ไปการเคลื่อนไหวนะจ๊ะหมดเลย นะจ๊ะ นี่ครูดาอธิบายแบบ ไม่ใช่ว่าครูดาเก่งคอมพิวเตอร์นะจ๊ะ ทุก ๆ ท่านที่ตามครูดานะ แต่มันเป็นคำตอบที่ฉายมาให้ครูดาเห็น แล้วอยู่ๆนั่งกันเมื่อกี้อุ๊เป็นพยานได้ครูดายังไม่ได้อะไรเลยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมแค่ดูว่าอ๋อน้องก็มีคำถามมาแล้วเราก็นั่งกัน
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยค่ะ ในละเอียดบอกว่าให้ไปดูตรงนี้ซ้ำสิว่าเนี่ยมาจาก Pi core ทีม นะ เห็นไหมคือโดเมนก็คือที่อยู่ของเขาไงคะ ของเขาอะเนาะ Home Domain ก็เหมือน
ค่ะ
node ของครูดาเนี่ยนะคะ เครื่อง node ของครูดาเนี่ยเนาะมันจะต้องมีโดเมนของเครื่องนะจ๊ะแต่ว่ามันจะอยู่อีกเครื่องหนึ่งเนาะคือพูดง่ายๆว่าโดเมนเนี่ยนะคะของแอดมินเนี่ยคือมันจะมาจากบริษัทคอมพิวเตอร์ก่อน ซึ่งเขาจะต้องล็อกให้เราถึงจะเป็น supernode ได้นะเขาจะต้องล็อกเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ address ก็คือ ไอ ดี address ซึ่งคนธรรมดาไม่ค่อยเข้าใจนะ เห็นครูดาถามกันเยอะเลย ไอ ดี ไอ ดี address คืออะไร ก็ถือโอกาสบอกเลยแล้วกัน คือก็คือ ไอ ดี ของเครื่องของของอินเทอร์เน็ตบ้านเราอะจ้ะนะคะ เพราะฉะนั้นอินเทอร์เน็ตบ้านเราเราต้องล็อกเขาให้บริษัทอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
ที่เราเอ่อเป็นสมาชิกเนี่ยล็อกให้อยู่เป็นเอ่อ static จะไม่เป็น dynamic dynamic มันจะเคลื่อนไหว นี่ครูดาพูดแบบว่าครูดาจบวิทยาศาสตร์การกีฬาเนาะโยคะแบบ
ใช่ค่ะ
dynamic โยคะแบบ static โอ้เชื่อมโยงกันหมดเลย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือความเป็นหนึ่งเดียวอ่ะมันก็คือสิ่งเดียวกัน <laughs> คอมของเราก็ต้องมี ไอ พี address อีก ซึ่งต้องต้องเป็นเครื่องของเราอีก นอกจากเป็นเอ่ออินเทอร์เน็ตที่เข้ามาบ้านเราแล้วนะคะ หนูเข้าใจไหมจ๊ะน้องอุ
ค่ะ ค่ะ ๆ
อ้าวแล้วทีนี้เครื่องของเราต้องล็อกอีกค่ะ ล็อกให้ ไอ พี address เนี่ยเอ่อ ไอ พี address เนี่ยปกติอะนะคะ มันจะเนี่ยค่ะ นี่คือ ไอ พี address เนาะเนี่ย my ไอ พี address เนาะนี่คือ ไอ พี address เนี่ยจะขึ้นอยู่เนี่ยค่ะ คือตัวเลขพื้นฐานของทั่วโลกเลย คือเอาเป็นว่าคนที่รู้ก็คือรู้อะนะอะกว่าครูดาจะเข้าใจก็นะคะ
ค่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าเราเตอร์เราเตอร์คืออะไรคะ คือตัวกระจายนะจ๊ะคือตัวกระจายคลื่นพลังงาน
ใช่ค่ะ
เขาจะล็อกไว้เป็น static ซึ่งครูดาไม่สามารถเปิดให้ดูได้ เดี๋ยวคนก็แฮ็กคอมครูดาหมดเลย <laughs> ทั่วโลกอะค่ะ จะเริ่มตรงนี้ และทีนี้เราจะให้ เอ่อ เราจะล็อกเราเตอร์ของเราไว้ที่ตรงไหน ก็ต้องขึ้น หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกเนี่ยค่ะ หนึ่งเก้า สองหนึ่งหกแปดหนึ่งจุดคือจุดหนึ่งจุดหกหนึ่งอาจจะหกหนึ่งแปดเจ็ดก็ว่าไปก็แล้วแต่ อันนี้ครูดาแค่พูดให้ฟัง คือล็อกแล้วตรงนั้น แต่อันนี้คือยังไม่ล็อกเป็น dynamic มันจะเคลื่อนไหวครูดาอธิบายถูกหรือเปล่าท่านผู้รู้ทั้งหลายอย่าอย่าว่าครูดานะหนูหนูใช้
อืม
Docker หนูดาวน์โหลดแล้วใช่ไหมที่ครูดาบอกพวกหนูขุดกับ Docker ก็พอ แต่ว่าเนี่ยเป็นเครื่อง supernode มันจะเชื่อมไปอีก
ใช่หนูใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้แล้วเรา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 สังเกตตรงนี้เป็นภาพสัญสัญสัญลักษณ์แมวก็คือข้อมูลที่มาจากเอ่อบล็อกเชนนะคะเขาจะเชื่อมกับ
ค่ะ
GitHub ซึ่งก็คือเนี่ยค่ะของครูดาก็มีเว็บไซต์เอ่อที่ที่เชื่อมกันนะ GitHub GitHub นะคะเรียกว่า GitHub คือครูดาจะออกเสียงภาษาไอซ์แลนด์อ่ะเนาะก็ตามนั้นแหละ ทีนี้จากที่เราดูตรงนี้เราจะสังเกตว่า Pi Core Team อ่ะเนี่ยค่ะ Node Domain เห็นไหมเห็นไหมคะ Node Home ก็คือ
ค่ะ
Domain ก็คือของ Pi Core แล้วก็ address ของเขา ทีนี้มันมีอยู่ว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่ของจริง มันเป็นแค่กลยุทธ์ทางธุรกิจอะค่ะ เพื่อที่จะให้วาฬใหญ่ๆ พวกนักลงทุนเข้ามาซื้อ เมื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์เหรียญเขาเขาเชื่อมแล้วใช่ไหมคะ เชื่อมกับโลกภายนอกจำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
พอเชื่อมกับโลกภายนอกเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ผู้ผู้คนภายนอกอะที่ไม่มีบัญชีเหรียญอะมาทำธุรมามาซื้อได้ แต่ทีนี้พวกเขาไม่สามารถที่จะเข้ามาร่วม utility โน่นนี่ได้ นอกจากเขามีบัญชีเหรียญพาย ซึ่งถ้าเหมือนอย่างครูดามีบัญชีเหรียญพายครูดาก็ให้น้องที่เมืองไทยเลขาส่วนตัวค่ะ ซื้อเหรียญนะคะ ก็ไม่ไม่ไม่ผิดนะคะ จากที่ครูดามาศึกษาตอนแรกๆแล้วนี่ครูดาก็ขอตอบตรงนี้อีกนิดนะคะ มีหลายท่านมากเลย ถามครูดามาหลังไมค์เราผิดไหมโดน freeze ไหมโดนแช่แข็งไหมไม่หรอกค่ะ ถ้าซื้อมาแต่อย่าขายอย่าขายออกไปจากบัญชีเราเข้ากระดานเทรดแค่นั้นเอง ทีนี้ถ้าเราดูตรงนี้นะคะ อย่างที่ครูดาบอกเนี่ยราคาในกระดานเทรดคริปโตเป็นแค่เกม พอละครจบก็ม้วนเสื่อกลับบ้าน ก็คือทางระบบ Pi Core ทีมเนี่ยกำลังเตรียมการขั้นต่อไปคือยกเลิกราคาเหรียญบนกระดานเทรด และเปิด อ่านี่ครูดาไม่ได้แชร์ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ลืมคุยกันจนลืม โอเค ไม่เป็นไร และเปิดให้ใช้ราคาจริง ก็คือเหรียญสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้ามันมาแน่นอนครูดาเชื่อแบบนี้ เพราะความรู้สึกมันคือความมั่งคั่งมันแบบล้นหลามมากในชั้นในพลังงานในโลกอะค่ะ แต่อย่างน้อยก็เปิดโอกาสให้เนี่ยค่ะ
อืม
คือเปิดโอกาสให้ผู้คนได้เข้าไปซื้อออกมา คือเหรียญเนี่ยนอกจากทีมที่ครูดาจำได้นะคะ คือทาง Pi Core ทีมเนี่ยได้นำเหรียญเนี่ยไปไว้ตรงนั้นส่วนหนึ่ง เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้นักลงทุนได้รู้จักนะคะ แล้วก็มีเยอะค่ะผู้คนที่ไม่เชื่อไม่ไม่เชื่อมั่นและศรัทธาหรือร้อนเงินก็ไปขาย โดยเฉพาะพวกมิจฉาชีพ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง เดี๋ยวครูดาเนี่ยจะจะจะเช็คกระเป๋าของมิจฉาชีพที่ดึงเหรียญออกไปจากกระเป๋าลูกสาวครูดาโดยบังเอิญวันนั้น เพราะว่าด้วยความที่แบบน้องไม่รู้ว่าแม่ให้ทำอะไร น้องก็กดลิงก์โดยที่ไม่ทันได้ดูจำได้ไหมครูดาก็มีรายละเอียดของเขาครูดาก็ว่าเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวครูดามีเวลาแล้วจะมา
ค่ะ
วางให้เห็นว่ากระเป๋าใบนี้คืออะไร ใครโดนกระเป๋าใบนี้ขุดอ่าดูดไปบ้างแล้วครูดาก็จะมาส่งส่งรายละเอียดไปให้ Pi core ทีมอะค่ะ เพราะเขาเห็นหมด คุณเข้าไปในบล็อกเชนสิคะหนูเข้าไปแล้วใช่ไหมบนมือถือ คุณจะเห็นหมดเหรียญไปไหนมาจากไหน
ค่ะ
เคลื่อนย้ายจากกระเป๋าใบนี้ไปไหนอุ้ยรู้หมดเพียงแต่เราต้องรายงาน ทีนี้เราจะมาเห็นว่าเนี่ยค่ะ โอ เค เอ็กซ์ ก็คือกระดานเทรดของ บริษัท โอ เค เอ็กซ์ เนาะนี่เห็นไหมคะ โอ เค โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยเขามีอยู่ร้อยกว่า นะคะร้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้าน
ค่ะ
เหรียญซึ่งโดนถอนไปแล้วก็เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวครูดาไปดูเพราะถอนสองครั้งสองครั้งนะ ซึ่งบริษัทเหล่านี้ได้ทำการ เค วาย บี คือยืนยันตัวตนกับทีมงานไอ้ทางทีม Pi Core แล้ว Pi Core ทีมแล้วถึงได้ทำธุรกิจแบบเราไปซื้อเหรียญออกมาได้ขายเหรียญได้ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกอย่าขาย ตอนที่เขาถอนนะคะ อยู่ที่ราคาจาก โอ เค เอ็กซ์ นะคะ ศูนย์จุดหกห้า จาก โอ เค เอ็กซ์ จาก โอ เค เอ็กซ์ ถอนสองครั้ง สิบสามล้านห้าแสนห้าหมื่นสองพัน สิบสามล้านแปดแสนหกหมื่นแปด Pi Core ทีมยึดกลับไปนะฮะถอนกลับไป หมายความว่าอย่างไรล่ะจ๊ะอุก็หมายความว่าเขาเตรียมที่จะเปิดใช้นะคะเหรียญตามราคาที่ที่บอก เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าบัญชีไหนนะคะ เอาไปเนาะ
ค่ะ
และที่ข่าวที่สำคัญที่สุดดรนิโคลัสจะเข้าร่วมการประชุมระดับโลกเลยนะคะ ซึ่งนี่พวก ซี อี โอ พวกผู้บริหารระดับแบบบิ๊กๆทั้งนั้นเลยเนี่ย อีริกทรัมป์เนี่ยลูกเขยของลุงทรัมป์นะคะเนี่ยนิโคลัสดรนิโคลัสเหรียญพาย เข้าไปด้วยร่วมประชุม ซึ่งมาถึงจุดที่แบบไม่ธรรมดา และระบบธนาคารต่างๆนะคะ กำกำลังเชื่อม นะคะกำลังเชื่อมเอ่อเพื่อเตรียมพร้อมในการให้การทำธุรกรรมอะค่ะ การจัดตั้งธนาคาร พาณิชย์ไร้สาขา
ครั้งแรกในประเทศไทยแอปแอปหมดเนี้ยเขาก็ให้เริ่มให้โหลดดาวน์โหลดแล้วนะนั่นหนูดาวน์โหลดแต่หนู ยังไม่ใส่ประวัติ
อืมหนูดาวน์โหลดเลยใช่ไหมที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ยังยังไม่ได้ใส่ประวัติตัวเอง
ก็อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งเขาบอกแล้วว่าเยอะค่ะ พร้อมที่จะให้เราใช้งานนะคะ เยอะมากเนี่ยค่ะ แล้วก็นี่อีก นะคะ เนี่ยแอปแอปพลิเคชันแอป พี บี อี Mobile นะคะ ธนาคาร Mobile โอเค แล้วก็เนี่ย DeFi เห็นไหมคะ เนี่ยระบบ
ค่ะ
การเงินไร้ตัวกลาง ว้าว คู่แข่งหน้าใหม่ของธนาคาร อ่ะ เนี่ยระบบธนาคารไร้สาขา พี่น้องทั้งหลายขุดไปเถิด ใครที่ยังไม่มั่นใจเนี่ยค่ะ เอ่อใครที่ยังไม่เชื่ออีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงเราไม่รอใครแล้วครูดาจริงๆไม่ทำให้ใครแล้วนะคะเพราะครูดาอย่างที่เราเห็นอะเรานั่งสมาธินะคะเราต้องทำในละเอียดเนี่ยค่ะเปิดตัวนวัตกรรมชำระเงินข้ามพรมแดนทุกวันนี้ไอ้นี่ เค บี เนี่ยธนาคารกรุงไทยนะแต่ว่าตัวอื่นครูดาไม่แน่ใจชื่ออะไรเพราะครูดาไม่ค่อยรู้จักธนาคารมากมาย
ค่ะ มี ตอนนี้เขาให้แต่พวกสาขาใหญ่ทำก่อนสาขาย่อยอย่างต่างจังหวัดยัง
เป็นยังไงอุเห็นแล้วแบบไม่มีอะไรหยุดยั้งได้เนาะไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ในกรณีของน้องอุนี่ด้วยความที่มาเป็นลูกศิษย์ครูดาทั้งในทางโลกและทางธรรมครูดาเล่ามากี่ปีว่าเดี๋ยวการเงินโลกจะเปลี่ยนระบบโลกจะเปลี่ยนพอครูดามาบอกปั๊บอุรับเลยโอ้ปลื้มมากแล้วไปขยายทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืมก็ถือว่าพวกเขามีบุญอ่ะหนูมีอะไรอยากจะบอกอีกไหมความรู้สึกที่ที่ได้แบบศึกษาข้อมูลหรืออยากมาแบ่งปันที่เห็นก็คือระบบธนาคารต่างๆเขาที่หนูไปดาวน์โหลดลิงก์ไว้แล้วใช่ไหมไอ้ไอ้แอปไว้แล้วเนาะ
ค่ะดาวแอปไปแล้ว
ระบบธนาคารไร้สาขาเออมันมีอยู่อย่างหนึ่งนะเราคิดดูนะทุกวันเนี้ยเนี่ยครูดาเพิ่งโอนเงินไปทำบุญแล้วก็ซื้อเหรียญด้วยคือครูดาโอนไปซื้อเหรียญหนึ่งแสนบาทเรียบร้อยแล้วทีนี้ครูดาก็โอนไปเนี่ยค่ะแล้วระบบเนี้ยวิสเห็นไหมคะไม่มีเราไม่โอนผ่านอ่ะ Swift นะคะเดี๋ยวนี้เห็นไหมที่ครูดาสอนพวกหนูทำอ่ะเออก็คือโอนผ่านระบบธนาคารไร้สาขาหมดเลยระบบแอปแต่ไว้วางใจได้เราทำแบบมีมีความสุขด้วยเราไปเร็วด้วยค่าค่าบริการไม่เยอะมากตรงเนี้ยแต่ก็ยังเป็นระบบเงิน fiat อยู่คือเงินกระดาษอยู่นะคะเพราะครูดาไม่ใช้
ค่ะ
Swift Swift คืออะไร Swift ก็คือมันจะต้องมีต้องโอนไปที่อเมริกาอเมริกาก็ไปโอนเข้าที่ไทยไทยเสร็จก็ถึงจะไปถึงนะไม่รู้กี่ขั้นตอนเนี่ยแป๊บเดียวก็เข้าแล้วเงินนะคะก็เป็นข่าวดีนะเป็นข่าวดีคือคือคนที่เปิดใจเท่านั้นนะคะที่จะได้รับสิ่งนี้บางคนก็รับแบบงงๆเพราะเชื่อในในสิ่งที่ครูดานำทางเชื่อในพลังงานขององค์มหาปูชนียาจารย์และธาตุธรรมนะก็เลยมีบุญได้รับไปด้วยบางคนไม่เป็นอะไรเลยแค่วันหนึ่งแตะเพื่อขุดเองอะแต่ได้รับด้วยอะโอเควันนี้ก็คุยกันเล่นๆนะขอบใจน้องอูมากก็ขออนุโมทนาบุญมานั่งสมาธิกันสาธุค่ะ
ใช่ อืม ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ